สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง First-Blog นะครับ วันนี้ครับผมนะครับจะมาสอนวิธีนะครับการใช้งาน MetaMask นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งการใช้ MetaMask ครับผมขอ refer ไปก่อนนะครับว่าช่วง ช่วงนี้นะครับมันจะมีเหรียญนะครับเหรียญ mvp coin นะครับเข้ามาซึ่ง ในการรับ AirDrop ครับเราต้องใช้ตัว MetaMask นะครับในการรับนะครับ AirDrop วันนี้ครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการรับนะครับเจ้าตัว MetaMask ตัวนี้ครับ อย่างแรกเลยครับ เราต้องเข้าไปที่ metamask นะครับ .io ซึ่ง ต้องเป็น .io เท่านั้นนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาเลยครับที่ตัว download now นะครับ ตรงกลางนี้กดเข้าไปนะครับ แล้วตอนนี้ครับมันก็จะให้ install MetaMask นะครับ for Chrome ซึ่งมันจะเด้งไปที่หน้าตัว extension นะครับของตัว Chrome ตรงนี้ครับเราก็กดนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนาะเราก็กดที่ add to Chrome ได้เลยนะครับ แล้วก็ add extension นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะ add extension มานะครับ ตรงนี้อ่ามันก็จะเข้ามาเด้งมานะครับที่หน้า MetaMask นะครับแล้วก็กด get start ได้เลย อันนี้ครับถ้าเขาถามนะครับว่า คุณมีตัว อ่า wallet ของเขาอยู่ไหมนะครับ เราก็ create a wallet ได้เลยนะครับ กดอ่านข้อมูลเนาะว่าเออมีอะไรบ้างเราก็กด agree นะครับ ตอนนี้เขาเป็นการตั้ง password นะครับ ซึ่งการตั้ง password นี้นะครับ มันไม่ใช่ password ของกระเป๋าเงินเรานะครับ จะเป็น password นะครับ เวลาใช้งานเฉยๆนะครับ ก็เราสามารถตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ก็เมื่อกำหนด password เสร็จนะครับ เราก็กดที่ agree นะครับ แล้วก็ create ได้เลยครับ ตอนนี้นะครับมันจะให้เรานะครับ เป็น select นะครับ backup ตัวตัวนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ส่วนนี้ผมขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันอาจจะมีความความลับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็กดเข้าไป ตรงนี้นะครับเราก็กดคลิกนะครับตัว text นะครับที่เขาให้มาเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นคำๆเราก็เรียงตามตรงนั้นได้เลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เรากดที่ confirm ครับ แล้วมันก็จะ all done นะครับ เราก็สามารถใช้งานตัว MetaMask ได้แล้วนะครับ ก็ใครนะครับที่ต้องการเอาตัว address นะครับ เราก็สามารถกด copy นะครับ to clipboard ได้เลยครับ แค่นี้นะครับเราก็ได้ตัว address นะครับที่เราจะเอาไปแปะนะครับ ให้เขาโอนตัว airdrop นะของ mvp coin ครับ เข้ามาได้แล้วครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วต่อไปนะครับมันคือการ sync นะครับข้อมูลนะครับ ระหว่างเจ้าตัว MetaMask นะครับกับตัว Binance แล้วก็ตัว Bitkub นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตนะครับว่าผมยังไม่ได้ทำนะผมขออนุญาตเปิดนะครับ พร้อมกันไปเลยในตัวเว็บไซต์นะครับ Bitkub แล้วก็ MetaMask นะครับ วิธีการจริงๆ มันไม่ยากเลยครับ เราเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ตัวรูปของเราเนาะใหม่ครับเข้าที่ setting ครับ แล้วกดไปที่ network นะครับ แล้วก็กดที่ add new network นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราใช้ตัว bit สมมุติเราใช้ตัว Bitkub Chain นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ ตัวนี้เนาะ Bitkub Chain นะครับ นี่กด copy ได้นะครับ แล้วก็ลิงก์ อ่า Silent ไอ ดี นะครับ Chain Chain ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัว currency symbol นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็คือตัว block explorer ยู อาร์ แอล นะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีเป็นวรรคเกินนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็กด save เข้าไปได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ครับ ก็จะเป็นการสมัครตัว MetaMask นะครับ แล้วก็การ sync ตัวเหรียญนะครับ เข้าไปสู่ตัว Bitkub Chain นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วกด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วย วันนี้ครับผม First นะครับจากช่อง First-Blog ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ